มัสวินมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถณวัดจันทร์แสงศรีตำบลปัถวีอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรมเก้าค่ำเดือน สิบเอ็ด โดยสามารถติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานหรือร่วมบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ท่านเจ้าอาวาสวัดจันทร์แสงศรีโทร ศูนย์ แปด เก้า สอง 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 ห้า ห้า สี่ เจ็ด และสามารถร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดจันทร์แสงศรีเลขที่บัญชี สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก สาม
ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ด